ไวก้าบ่ต้องโสมนอกบ่เอาตำลึงไทยมาแล้ว สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับของดีอยู่ในดินบ่ต้องง้อเขาของเฮาดีกว่าโสมทุกชนิดหลบไปหัวตำลึงดีกว่าโสมนอกเฮาปลูกเองไปเบิ่งกันนี่คือยอดตำลึงนะครับอันนี้ตำลึงตัวเมียนะครับต้นน้อยๆเองเขาไอกระถางนี่เขาปลูกไว้2ต้นนะครับนี่ต้นซ้ำนี่เองนะครับนี่คือตำลึงนะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งหัวมันว่ามันใหญ่บ่ยกกระถางนี่ออกก่อนนะครับ ยกออกเลย เครือซ้ำนี่เขาปลูกไว้6 เดือนนะพี่น้องประมาณ6 เดือนขึ้นนะครับนี่ได้ซ้ำนี่แหละนะครับที่เอาเครือมันมาช้ำไว้ซื่อๆนะครับได้ประมาณนี้สังเกตเบิ่งเครือมันสิบ่ใหญ่นะพี่น้องเนี่ยนะครับก็ซ้ำนี่แหละนะครับ6 เดือนขึ้นนะครับเพราะว่าอีสานบ่เจ้าปลูกไว้ก็สิถ้ามันโป่งยอดมาก็สิเด็ดมันถิ่มเด็ดมันถิ่มนะครับเพื่อให้มันลงหัวบัดที่นี่ไปเบิ่งหัวมันว่าสิมีบ่ ที่เขาปลูกไว้นี่ใหญ่ซ้ำใดการปลูกตำลึงให้เป็นหัวเขาควรสิใส่ใบไม้นี่ใส่ใบไม้หลายกว่าดินนะพี่น้องถ้าเป็นดินก็ต้องเป็นดินซุยๆนะครับนี่สิหัวมันสิออกได้นะครับจกหัวมันให้เบิ่งเด้อว่ามันมีบ่นะครับ ขุดเลยเบิ่งกันเป็นๆนะครับ นี่เครือมัน นี่หัวมันน่ะเห็นบ่ <laughs> นี่โผล่ออกมาแล้วให้ก็หัวมันแก้ว <laughs> นะครับอันนี้ ปลูกไว้เองนะพี่น้องนะเฮ็ดเองกับมือนะครับนี่หัวมันน่ะ เบิ่งเครืออันนี้แบบที่เนี่ยว่าเครือน้อยๆจังซี่มันสิได้หัวบ่ พูนหัวมันน่ะ <laughs> นี่ สุดยอดบ่ล่ะพี่น้องว่านี่คือหัวตำลึงซื่อๆนะพี่น้องนะมัน โอ้มันงามอีหลีไป นี่แหละนะครับเอาออกมาให้เบิ่ง หากมัน <laughs> นี่ ประมาณ6 เดือนขึ้นนะครับโดยประมาณเอานะครับ ผลสำเร็จแล้วที่เขาปลูกไว้ผลลัพธ์มันออกมาดีเยี่ยมเลย สรรพคุณมันบอก ผู้ใดบ่แข็ง หลับมาเป็นปีหลายปียังเสียพี่น้องเอานี่ไปเฮ็ดกินนะครับผู้ใดมักอ่อนมักเพลียนะพี่น้องเฮ็ดเมื่อยเฮ็ดการเฮ็ดงานมามันเมื่อยนะพี่น้องเอานี่ก็ไปบำรุงกำลังได้ดีมากนะครับอยากปึงปังตื่นยามมื้อเช้ามานี่ยิ้มหน้าบานท้อกระโดง <laughs> เมื่อคืนนี้เจ้าเฮ็ดหยังละเท่าพะนะของดีวิธีเฮ็ดกินตามล้างน้ำก่อน ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ อันนี้เฮาสิใส่สูตรดองเหล้าขาวนะพี่น้อง อันนี้เหล้าขาวเฮาเติมไว้แล้วนะครับ นี่คือเหล้าขาวนะครับ หรือผู้ใดกินเหล้าบ่ได้แพ้เหล้าขาวเพราะนะ <laughs> เก่านี่ไปตากแห้งแล้วต้มกินนะพี่น้องต้มกินเวลาท้องว่างเท่านั้นเองนะครับ การดองเฮากะย้อนใส่ซื่อๆนี่แหละนะครับ นี่ <laughs> กะสิย้อนใส่เลยนะครับ ถึงหากน้อยหากใหญ่มันนี่นะครับ อันนี้เฮากะเอาออกนะโอ้ย้อนเลยนะครับย้อนลงไป ก็ประมาณนี้ก็สิตัดเอาท่อนประมาณนี้นะพี่น้องตัดออกนะครับก็สิสวยงามถ้าเป็นขวดใสนี่สิเห็นหากเห็นนี่งามเลยแหละพี่น้องกิ่งอันนี้ที่เฮาหักออกมาแล้วเฮาก็ไปเสียบไว้ดินคือเก่ามันก็เกิดเป็นหัวอีกคือเก่านี่สุดยอดบ่ล่ะตำนี่ก็เรียบร้อย ปิดฝาไว้นะครับ ปิดไว้เลย เอาไว้ประมาณเป็นโดนเท่าใดแห้งดีนะพี่น้องเป็นเดือนเป็นปีก็ได้นะครับ อันนี้สุดยอด เวลากินถ้ากินนะพี่น้องกินมื้อละเป๊กก่อนเข้ายามมื้อแลงเท่านั้นสุดยอดเท่านี้
รู้จักทุกขั้นตอนแล้วตั้งแต่ปลูกฮอดดองฮอดกิน ถ้าว่างๆก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้องมันโอ้สุดยอดเฮาเฮ็ดเองกินเอง
ดีบ่ล่ะเฮ็ดเองกับมือบ่ต้องไปซื้อดอกไว้โก้งไว้ก้านั่นมีผลกระทบหลายอย่าง <laughs> อันนี้ปลอดภัยนะพี่น้องแค่รากตำลึงซื่อๆรู้จักสมุนไพรรู้จักภูมิปัญญาพวกยาบ่ต้องใส่สวัสดีครับ